Under investigation เนี่ย ที่มีอาการเหมือนกับคนเป็น แล้วก็ต้องตรวจแลบเนี่ย ทั้งหมด ตอนนี้เราตรวจไปประมาณ 120 เคสนะ 124 หรือประมาณนั้นประมาณเคส มีช่วงที่พีคที่สุดช่วงที่ตรวจแล้วเจอเชื้อตรงเนี้ย ช่วงนั้นเนี่ย วันหนึ่งมีเคส PUI 13 เคสบ้าง 12 เคสบ้าง 8 เคสบ้าง แล้วสุดท้ายแล้วเมื่อ 2-3 วันก่อน เรามี PUI เป็น0เคสเนี่ย ติดต่อกัน 2-3 วันแล้ว มีเมื่อวานนี้มี2คน นะครับ รอผลแลบเย็นนี้ นะครับ ก็ถือว่าภาพรวมก็ของจังหวัดนิ่ง
ราชการจังหวัดลำปางนะครับที่นะครับทำให้นะครับพ่อแม่พี่น้องในบ้านดงนั้นนะครับ
แล้วก็เขาเองเนี่ย
ปลดล้น
ตอนนี้ผู้ว่า
พ้นปัญหาวิกฤตเรื่อง
ลำปางมาเปิดบ้าน
เขาจะค่อนข้างเป็นของมันก็คือ
ณรงค์ศักดิ์โอสถานนท์
มีจุดว่าต้องการอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ก็จะมีมทบ
แต่ถ้าเราเข้าใจเขาแล้วเราทลายตรงนี้ได้เนี่ยการทำงานง่าย
นะครับ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปาง
ผมใช้เวลาช่วงแรก
การปกครอง
3 เดือน
วันนี้เปิดบ้านดงแล้วเด้อ เวลา9 โมงโดยท่านผู้ว่าจังหวัดลำปางมาเปิด ทีนี้เส้นทางเส้นบ้านดงไปปงมะโอ ไปบ้านอ่อนไปบ้านแม่แป้นไปบ้านแม่กวักได้หมด Very hot. สบายแล้วเนาะวันนี้ หึ ฉันได้วิ่งไม่ได้วิ่งหลายวันแล้ว
โอ้สามจังหวัดนี้น่าห่วงมาก
แต่บ้านนี่ก็ปิดหมดกันมันถืออยู่แต่
ตอนนี้3 จังหวัด
ขอสุมาอภัย
อ้าว
มาเข้ามาเยอะ แล้วก็ จะ ซึ่งมันไม่เอื้อที่จะปรับ ให้มันดีขึ้น ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอขอบคุณสำหรับคุณ
ขอบคุณทุกคนครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
คุณ
เดี๋ยววันนี้เดินออกตามสบายแล้วนะ
การ
ขอบคุณทุกคนครับขอบพระคุณมากจริงๆขอบมากจริงๆครับขอบมากจริงๆครับ
ยินดีกับพี่น้องประชาชน ตรงนี้นะครับ จะมีหลายท่านที่ยังไม่ได้
ตามสบายขอบคุณมากครับขอบคุณมากทุกคนครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้
สบายแล้วนะกำนี้เนาะ
สบายละได้ไข่ได้ยิ้มออกของละ
ก็เนี่ยได้มากินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
จ้ะ
<laughs> เอาไปว่าบ้านแกอยู่ห้านมาได้ก็บ่ฮู้ บ่จึงฮู้จักแกบ้านแกแล้วกูแต่ขี่รถทีมาของเนี่ยนะ
เจ้า
ดีนะมาจับผู้บ่าพอดีนี่มาตันพอ
ที่ ทำให้งานของเราขับเคลื่อนได้ดีนะครับก็ ขอขอบพระคุณทุกคนแล้วก็วันนี้ ก็หวังว่า เมื่อเปิดแล้วทุกคนจะได้สบายใจนะครับแล้วก็ มันก็จะเป็นเห็นว่า ถึงแม้จะเกิดเคส แต่เราก็ควบคุมได้
ครับ
แล้วเราก็ ทุกอย่างเป็นไปตามมาตรฐานของการสาธารณสุขทั้งหมดนะครับ ทั้ง4ท่านก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ แล้วก็คนที่ใกล้ชิดนะครับ ถึงแม้วันนี้ปลดผ่อนคลายหมดแล้ว แต่คนที่ใกล้ชิด20กว่าท่าน ทางสาธารณสุขอสม.ก็จะเข้ามาดูทุกวันอีกอย่างน้อย14วันต่อไป
ออกไปต่ออีก14วัน
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าอันนี้เป็นมาตรการที่ สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องรอบนี้ทั้งหมด
ครับผม
นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ พวกเรา ที่ช่วยให้กำลังใจการทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี นะครับขอบคุณสื่อทุกฝ่ายนะครับที่
ครับผม
ให้กำลังใจพวกเราอย่างดีแล้วก็ สนับสนุนและเข้าใจและสื่อออกไปในเชิงที่ เราทำงานสะดวกขึ้นนะครับในต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับ
ครับท่านผู้ว่าครับในสถานการณ์ปัจจุบันอย่าง4ท่าน4รายที่ติด อาการดีขึ้น ดังนั้นพี่น้องในจังหวัดลำปางมีความหวังมีความเชื่อในตัวของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง คือ ก่อนหน้านั้นประมาณ40กว่าวันเราสามารถรักษาสถานการณ์ความ ผู้ติดเชื้อโควิดเป็นศูนย์นะฮะ ทีนี้4ท่านอาการดีขึ้น ผู้ว่ามั่นใจหรือว่าให้ความสุขให้กับพี่น้องชาวลำปางว่าจะรักษา4ท่านนี้หายแล้วก็สามารถกลับมาเป็นศูนย์เป็นไปได้ไหมครับ
คือก็อย่างที่บอกนะครับว่า มันเป็นการบูรณาการร่วมกันของทุกภาคส่วน
ครับผม
ที่ทุกคนทำงานกันโดยหน้าที่ที่ตัวเองรับผิดชอบอย่างดียิ่ง
ครับ
ผมจะกราบเรียนว่ากลไกที่ประสบความสำเร็จใน จังหวัดลำปางของเราเนี่ย มันมีคนที่เกี่ยวข้องหลักๆใหญ่ๆเลยเนี่ย นะครับ4เหมือนกับ4เสาหลัก
สี่เสาหลักนะฮะ
นะครับ เสาหลักแรกคือ ตัวทีมงานอสม.ของจังหวัดลำปางที่เข้มแข็งมาก
ครับ
เข้าถึงชุมชนหมู่บ้าน ทุกคนทุกครัวเรือน เสาหลักที่2คือกลไกของฝ่ายปกครอง ซึ่งก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ในพื้นที่
ครับผม
นะครับ ที่เข้าไปถึงทุกชุมชน รวมถึงหัวหน้าชุมชนในเขตที่เป็นตัวเมืองด้วยนะครับ
ครับ
เสาหลักที่3ก็คือ กลไกของ การประสานงานของจิตอาสาหรืออาสาสมัครต่างๆไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิต่างๆที่อยู่นะครับและประชาชนทั่วไปที่มาช่วยกับพวกเรา ประชาชนรอบนี้มาช่วยเราหมดนะฮะ
ครับ
ก็ตรงนี้เป็นเสาหลักที่3แล้วเสาหลักที่4ก็คือกลไกของภาคราชการ ทีมงานทุกคนที่เกี่ยวข้อง ผมกราบเรียนว่า ตั้งแต่เริ่มมีข่าวตั้งแต่เริ่มมี ผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
ครับผม
ซึ่งต้องกราบเรียนว่าในประเทศไทยเนี่ยอยู่ดีๆไม่มีเชื้อผุดขึ้นมาในประเทศไทย แต่การที่ เชื้อเข้ามาอยู่ในประเทศไทยได้เพราะว่ามีนัก ต่างประเทศไม่ว่าจะเดินทางด้วยอะไรก็ตามแต่เข้ามาแล้วก็มา
ครับ
ในเมืองไทย เช่นกันฮะในลำปางไม่ได้มีเชื้อผุดขึ้นมาจากลำปาง
ครับ
แต่มีผู้นำเข้ามา เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันแรกที่เรามีการติดตามข่าวว่า มีการเดินทางเคลื่อนที่แล้วก็มีเชื้อขึ้นมาเนี่ย เราดูแลประชาชนที่เดินทางไม่ว่าจะกลับมาจากต่างประเทศเข้ามาในลำปาง หรือกลับจากเมืองใหญ่ๆหรือบางเมืองที่มีคนติดเชื้อมากกว่าเรา เข้ามาในจังหวัดลำปางของเรา ถ้าผมจำไม่ผิดตอนนี้น่าจะ 16,000 กว่าคนนะฮะ 16,000 กว่าคน
ที่เข้ามาในจังหวัดลำปาง
ที่เข้ามาใน ที่ลำปาง
ครับ
แล้วก็เข้าไปอยู่ในบ้าน ที่เขาเรียกว่า home quarantine หรือ self quarantine นะครับ 16,000 กว่าคนเนี่ย จนถึงชั่วโมงนี้ ครบ 14 วันไปแล้วประมาณ 12,000 13,000 แล้ว ตอนนี้เหลือประมาณ 3,000 กว่าคน
2,000 กว่าคน
ครับ ใน 3,000 กว่าคนก็จะทยอยครบ 14 วันไปเรื่อยๆถามว่ากลไกที่เข้าไปดูแล
ครับผม
16,000 กว่าคนเนี่ย แล้วเข้าไปดูติดตามทุกวัน ไปเช็คอุณหภูมิไปดูว่าเป็นอะไรไหมเป็นไข้ไหมมีอาการประหลาดแปลกๆไหม เราใช้เจ้าหน้าที่หลายพันคน ก็อย่างที่บอกว่ามาจากสี่เสาหลักทั้งนั้น
ครับผม
โดยอสม.เข้ามาในพื้นที่ กำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นคน คอยเฝ้าระวังใครออกจากบ้านไหมอะไรไหม นะครับประชาชนทั่วไปคอยชี้เป้าบ้างว่า บ้านนี้กลับมานะต้องไปดูแล แล้วก็เจ้าหน้าที่ข้าราชการหรือ พี่น้องที่ทำงานร่วมกับเรา เข้าไปดูแล จน ก็อย่างที่บอกว่าพอเกิดเคสที่งาวตรงนี้ปุ๊บ รายงานผลว่า ผลแลบออกนะครับประมาณเย็นๆของวันที่ศุกร์ที่3เนี่ย เย็นวันนั้น 5-6 โมงเย็นเราก็ตรึงพื้นที่เลย
ครับ
เพราะเรารู้ ความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงทั้งหมด ถ้าเราเชื่อมโยงตรงนี้ไม่ได้เนี่ยโอกาสหลุดมี แต่พอเราเชื่อมโยงได้ ทั้งหมด ท่านเชื่อไหมครับว่า แม้แต่ น้องผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ใน4คนที่ติดเชื้อ
ครับที่เป็นน้องชายนะ
นะครับ ก็มี พี่น้องของเราคนหนึ่งจากอำเภอหนึ่งนะครับ มาเกี่ยวข้องกับน้องคนนี้ ด้วยการตัดผม เรายังโยงเจอแล้วเราก็นำมาตรวจรักษาแล้วเช็คแลบ ปรากฏว่าผลเป็นลบ
ครับ
นะครับแล้วก็จบไป ถ้าผลเป็นบวกสมมุติวันนั้นผลเป็นบวก
ครับผม
เราก็ต้องขยายวงนี้ไปอีกวงหนึ่ง ที่อยู่ต่างอำเภอเลยนะฮะ งั้นตรงเนี้ยกลไกของ ที่ทีมงาน ของจังหวัดวางไว้เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างสมบูรณ์ แล้วกลไกทั้ง4เสาหลักเนี่ย รับผิดชอบและทำงานในหน้าที่ตัวเองอย่างดียิ่ง ถึงบอกว่าตัวผู้ว่าเอง ก็เพียงหน้าที่ประคองสถานการณ์ไป นะครับดูพี่น้องทีมงานของเราทำงาน แต่กลไกทุกกลไกทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
และตอนนี้ก็สร้างความเชื่อมั่น ถ้าเราดูภาพรวม จังหวัด นะครับ ที่สร้างความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้เนี่ย เราถือว่าลำปางก็เป็นจังหวัดต้นๆจังหวัดหนึ่งของประเทศเลย
ครับ
ที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ มั่นใจในการทำงานของพวกเราและให้ความร่วมมืออย่างดียิ่ง อันนี้ต้องขอขอบคุณประชาชนทุกคนนะ
ขอบคุณสำหรับท่านผู้ว่านะฮะที่ นะครับ อันนี้คือความรู้สึกของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะฮะท่านณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร นะครับก็เป็นการให้กำลังใจนะครับสำหรับมาเปิดวันนี้มาเป็นวันเปิดนะฮะหลังจากที่ ปิดหมู่บ้านไป14 วันนะฮะ พี่น้อง ในจังหวัดลำปางโดยเฉพาะแฟนเพจของลำปางโพสต์นะฮะก็คงได้ยินได้ฟังสำหรับท่านผู้ว่าไปแล้วครับนับจากนี้ไปนะฮะเป็นการให้กำลังใจนะครับสำหรับพี่น้องในจังหวัดลำปาง
ในพื้นที่นะฮะ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราเดินดูนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ย
นะครับ โดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง
เดี๋ยวเราพอเราเปิดตรงนี้แล้ว
เราชมบรรยากาศอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะช่วงนี้ครับ
ก็จะเปิดซะ แล้วเดี๋ยวเราจริงๆแล้วเมื่อวาน2 วันอย่างที่ผมบอกว่ามีการสุ่มตรวจแลบแล้ว เราทำความสะอาด นะครับเมื่อวานพื้นที่ท้องถิ่นท้องที่เข้ามาทำความสะอาด ถนนหนทางในหมู่บ้านบ้านเรือนทุกครัวเรือน นะครับเรามาทำความสะอาดแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับก็ได้ฮะ
ครับช่วงนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะฮะสำหรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง
คุณหมอเดินดูไหม
พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน
ถ่ายสดสดถ่ายสดสด
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปางนะครับ นายแพทย์ประสิทธิ์วรรณรัตน์ นะครับ ทีนี้ข้างหน้านะฮะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับอุบัติเหตุ ฝ่ายปกครองอสและเป็น ตอนนี้อยู่กับ
อยู่เรื่อย ตันมาพอดีอ่ะ
ขอบคุณมากครับ อดทนเหนื่อยหน่อยนะแต่ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับ
That's nice.
ได้ออกนอกบ้านกันแล้ว